วันนี้นะครับทุกคนเราก็มีงานเชฟนะครับแต่ทุกคนวันนี้อันดับแรกอ่ะเราต้องแต่งหน้าก่อนนะครับสิ่งแรกที่เราแต่งหน้าต้องมีกันแดดที่ดีนะครับนี่เลยนะครับตัวนี้นะครับกันแดด Black Sea นะครับตัวนี้มี 50 PA บวก4บวกเลยนะทุกคนใช้ได้หมดเลยทั้งทุกสภาพผิวคนดำก็ใช้ได้อย่างเอื้อดำสามารถก็ใช้ได้ขาวจั๊วก็ใช้ได้ผิว2สีก็ใช้ได้นะครับคือกันแดดจริงๆแล้วช่วงนี้คือแดดมันร้อนไงต้องใช้นะครับทุกคนอย่าลืมนะครับใครอยากได้กดที่ตะกร้าได้เลยของใน TikTok นะครับส่วนใน YouTube ก็ กดที่ลิงก์นี้ได้เลยนะครับทุกคนนี่ของ M ตัวใหม่เลยนะอันนี้คือตัวใหม่ออกใหม่โฉมใหม่และดีกว่าเดิมมากๆนะครับ
อันนี้เดี๋ยวลองให้ช่างแต่งหน้าลองทาดูดีกว่าว่ามันจะประมาณไหน
นะคะดู เปิดคลิปด้วยการแบบแต่งหน้าเลยนะครับขายของเลย
ก็คือวันนี้พี่ก็จะมีงานแล้วนะ
คือวันนี้นะครับเราจะไป Cooking Show ที่งาน thaifex นะครับก็เราต้องทำให้มันดูดีหน่อยมีช่างแต่งหน้าหน่อยมีช่างทำผมหน่อย
เออ
แล้ววันนี้คือเมนูของเอื้อเนี่ยเป็นเมนูข้าวขวัญทุกคนเดี๋ยวรอดูว่าข้าวขวัญมันจะยากง่ายขนาดไหนทุกคนน่าจะรู้อยู่นะครับใครที่เคยดูมาสเตอร์เชฟอันนี้เป็นไงเกลี่ยง่ายไหมช่าง
เปลี่ยนง่ายค่ะ
นี่ใช้นิ้วก็ใช้นิ้วก็พอแล้วไม่ต้องใช้แปรงมันเดี๋ยวค่อยๆมันจะค่อยๆซึมเดี๋ยวค่อยๆซึม
นิ่มมาก เออเออเออเดี๋ยวมาให้ซึมมาให้ซึม
ซึมเลยซึม
เฮ้ย
ไม่ใช่ไม่
เฮ้ย
ซึมไวมาก
เฮ้ย
ไม่ใช่
เฮ้ยเฮ้ย
มันมุกเก่าละ
อีเดี๋ยวจะเล่าตัวเนี้ยที่มันลดตรงไหนรู้ป่ะคือตัวเนี้ยกว่าจะได้สูตรนี้ใช่ป่ะทางโรงงานต้องไม่ขอแบบว่าไอ้นี่จริงจังนะว่า
มันสว่างขึ้น
SPF 4บวกจริงๆกันแดดจริงๆแล้วตัวเนี้ยที่ให้พี่เอื้อทาปกติทาอยู่แล้วใช่ป่ะเราลองมานานแล้วตัวเนี้ยที่จำเป็นต้องทาก่อนไปทำงานวันนี้เพราะว่าวันนี้เราเจอแสงไฟมันป้องกันแสงสีฟ้าต่างๆ
ไปงาน ประเด็นนะครับทุกคนครีมกันแดดไม่ได้แค่กันแดดอย่างเดียวนะกันแสง UV ต่างๆกันแสงสีฟ้าจากคอมพิวเตอร์จากมือถือได้ด้วยนะครับเพราะว่าสมัยนี้ยุคนี้เราใช้มือถือเยอะเราใช้คอมพิวเตอร์เยอะอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันครีมกันแดด
อืมครึ่งหน้า
มันจะมีความปรับเงา
เห็นไหมมันก็มีความสว่างขึ้นใดๆ
หน้าสว่างขึ้น
บางคนกลัวว่าผิวสองสีผิวคล้ำจะวอกจะเทาไหมพี่
ไม่เทาเทาก็ลบออกแต่อันนี้รับรองคือไม่เทาแน่นอนนะครับใครอยากได้ก็กดที่สินค้าได้เลยว่าสินค้าดีแน่นอนรับประกัน
ไม่เลย
ถามช่างแต่งหน้าหน่อยเกลี่ยง่ายไหม
อย่างง่ายค่ะผิวสว่างขึ้นด้วยเหมือนช่วยปรับสภาพผิวด้วย
เนาะ
เห็นไหมล่ะ
feel beige หน่อยๆเนาะ
สดชื่นเหมือนกินน้ำผลไม้รอดูตอนเสร็จเลยนะครับตอนนี้ก็พนักงานคือพวก
ใช่เบนหน่อยหน่อย
ซูเชฟก็กำลังทำงานอยู่ข้างหลังบ้านนะครับก็กำลังเตรียม
ตอนนี้อีกเหลือเวลาอีก1
ของ
ชั่วโมงในการที่เราต้องไปถึงงาน
ทันอยู่แล้ว
โอเค แต่มันเกลี่ยง่ายจริง
เห็นไหมทุกคนเกลี่ยง่ายแล้วก็ส่วนเวลาลุกอะไรวะใครที่มาทำงานอยู่ที่นี่นะครับแล้วว่านางงามที่บ้านอ่ะทุกครั้งที่มาแต่งหน้าก็จะได้กินข้าวเหมือนเดิมแบบเดิมนะครับ
มันไก่เหมือนเดิม
ข้าวมันไก่ทุกตลอดชาติก็ได้กินเหมือนเดิมตลอด ตอนนี้นะครับก็ถึงงานแล้วเรียบร้อยนี่ก็เอื้อเป็นคนเอาของทุกอย่างเนี่ยขึ้นรถเองแต่วันนี้อันดับแรกเราต้องขอบคุณน้องเบลด้วยนะครับน้องเบลมาช่วยที่งานด้วยนะครับแล้วก็น้องสปายนะครับวันนี้มือหนึ่งไม่มีวันให้นะครับเดี๋ยวถึงงานแล้วเดี๋ยวข้างในเนี่ยเดี๋ยวว่าจะทำอะไรอะไรยังไงเนี่ยไปดูกันว่าเพราะว่าเอาจริงๆเราก็ไม่เคยมาเหมือนกันไม่เคยทำเหมือนกันนะครับวันนี้เป็นงานแรกแล้วก็ครั้งแรกและครั้งต่อไปเนี่ยลูกค้าเจ้าไหนนะครับสามารถจ้างเอื้อได้หมดเลยนะครับเอื้อมีทีมงานที่ดีนะครับแล้วก็มีสื่อโซเชียลที่ Impact นะครับก็สามารถจ้างเอื้อได้เลยนะครับปีหน้าเอื้อขอสักประมาณ5บูธนะครับทำได้หมดเลยโอเคเดี๋ยวไปดูข้างในกันครับ อันนี้ถึงงานแล้วนะครับทุกคนใครที่ไม่ได้มาปีนี้นะมาปีหน้าเอาจริงๆปะเมื่อปีที่แล้วอ่ะเคยบอกกับสปว่า มาเดินงานนี้ว่าอะไรเงี้ยจนมาถึงปีนี้นะครับเราได้มาออกบูธมาเป็นเชฟเองจ้าภายในปีเดียวจ้า ตอนนี้เรามาเดินดูนะครับเพราะผู้ใหญ่เผื่อท่านไหนเห็นเราก็
พูดตรงๆไปเลย
สามารถให้เรามาทำงานในปีต่อๆไปได้หรือว่าปีนี้เราก็อยากจะทำงานให้ท่านผู้ใหญ่หลายๆองค์กรเหมือนกันนะครับ ทุกช่องทางสามารถจ้างเราได้นะครับทุกคนหรือว่าถ้าใครไม่อยากลง YouTube เพราะเอื้อใจกล้าสามารถเข้าไปในเวทีนางงามคือมิสขี้เมาได้อีกหนึ่งที่เหมือนกันครับเดี๋ยวเราไปเดินดูบูธต่างๆที่คิดว่าเป็นบูธที่เรารู้จักนะครับแล้วก็เราเคยกินเราเคยทำอะไรแบบนี้เพื่อเขาจะได้เล็งเห็นความสำคัญของเราทุเรียนไหมทุเรียน beef beef beef
เรื่องตั้นเหรอ
มันเยอะมากเลยอ่ะมันเยอะแบบเยอะจริงๆปีหน้าเอาวิธีอันนี้อร่อยเนี่ยกินนี่ไงนี่ไง นี่ กินบ่อยกินบ่อย แบบนี้ดีที่แม่ป้อมใช้ไงพูดมากไม่ได้เพราะเขาไม่ได้จ้างเราไงเราแค่แบบบอกเฉยๆว่าอันไหนดีอันไหนอร่อยอะไรอย่างเงี้ยถ้าเขาบอกเขาจ้างเราเนี่ยเราจะบอกเลยว่าอันนี้อร่อยมากรสชาติเป็นยังไงเอาจริงป้าใครหิวข้าวอ่ะมาเดินงานนี้จบเลยนะ
โอเคจริงไหม
โอเค
ตอนนี้ไม่ค่อยโอเคเพราะว่า
โอเคเปล่า <laughs> โอเค เขาไม่ได้จ้างเราไงแต่ว่าโอเคแม่เราโอเคสวัสดีครับ จะละใช่ไหมจะละใช่ไหม จะละ ทักทายนะครับทักทายคนร่วมอาชีพด้วยกันนะครับเอาจริงงานนี้เป็นงานรวมอีกหนึ่งอย่างคืองานรวมเชฟหลายๆคนเนี่ยที่มีชื่อเสียงหรือว่าที่มีฝีมือเนี่ยเขาจะมารวมอยู่ที่งานนี้นะครับเราก็เป็นอีกหนึ่งคนเหมือนกันที่ได้มาเป็นเชฟที่มีฝีมือนะครับที่งานนี้อันนี้เห็นไหมแต่ละคนเขาเป็นอะไรนะพรีเซนเตอร์หมดเลยแต่เราก็ยังไม่มีสักอันเชฟนี่ไง
เอางี้ก็คือ เอา ไม่ นี
คุณรัฐอ่ยู่นี่ดูคุณรัฐ
เดี๋ยวพี่รัฐก็มาบูธเราเหมือนกัน
คุณรัฐ
นี้
เนี่ยเขาก็จะมีสาระในการ cooking show นะครับแต่เราเนี่ยจะเน้นตลกเลยนะครับ
เดี๋ยวรอดู
เวลาทำรอดูเลยว่าเราจะตลกขนาดไหนเขาแก่เข้าได้เนี่ยเขาแก่ชอบกินตอนกินเบียร์กินเหล้าอะไรเงี้ยสามารถเข้าได้ เดี๋ยวเอาจริงเดี๋ยวเราไปนั้นเลยกว่าไปบูธเราดีกว่าเตรียมของ ไปจัดเตรียมของกันว่าจะรอดไหมนะครับเพราะว่าดูเมนูแต่ละคนเนี่ยเขาทำง่ายๆแต่ของเราดูยุ่งยากมากไปดูตอนที่เราทำกันดีกว่า ตอนนี้นะครับเรากำลังจัดเตรียมของเนาะเดี๋ยวเราจะจัดเตรียมข้าวขวัญไว้ก่อนเพราะว่าถ้าทำจริงอ่ะน่าใช้เวลา 2-3 ชั่วโมงแน่ๆนะครับเราจะตั้งสวยๆไว้ตรงนี้เลยนะครับแล้วกรรมวิธีเนี่ยเราจะทำตัวข้าวตัวน้ำพริกแล้วก็คลุกข้าวให้ทุกคนดูนะครับไม่ยากเดี๋ยวรอดูว่ามันจะทันไหมแค่นั้นเอง ตอนนี้นะครับเราก็อัดข้าวอันเนี้ยเป็นอะไรที่ตื่นเต้นที่สุดแล้วบอกเลยล้มก็คือล้มแต่ว่าเราจะไม่ล้มแล้วตอนนี้นะวันนี้เราจะไม่ล้มนะฮะวันนี้ครบองค์ประกอบทุกอย่างของข้าวขวัญนะครับตรงเป๊ะนะครับไม่เกินแล้วก็ไม่ขาดแล้วก็ถูกต้องตาม เขาเรียกอะไรตำราทั้งหมดนะครับ
อันนี้เมนูอะไรพี่
เมนูข้าวขวัญจ้าใครที่ได้กินคือเป็นสิริมงคลกับชีวิตนะครับเขาว่าอย่างนั้นกันนะฮะสวัสดีครับ ใครรับประทานข้าวขวัญของเราเนี่ยนะครับจะเป็นสิริมงคลกับชีวิตมากเลยนะครับวันนี้ โอเค สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้เป็นเมนูข้าวขวัญนะครับทาน
ข้าวอะไรนะ
ข้าวขวัญครับเป็นเมนูสิริมงคลกับตัวเองมากครับว่าทำขึ้นถวายรัชกาลที่ 5 ในสมัยก่อนครับผมอันนี้เป็นข้าวนะครับข้าวที่หุงมา หอมๆนุ่มๆเลยครับแล้วก็มาปรุงรสเป็นตัวนี้ครับผม
อันนี้มาทำอันนี้
ใช่ครับ
ดูท่าทางน่าจะ
ทำยากมากครับจริงๆแล้วมันอันนี้เป็นไข่ฝอยครับจริงๆแล้วทุกอย่างเนี่ยจะคล้ายๆกับข้าวแช่ครับตัวข้าวจะมีความเปรี้ยวหวานนะครับแล้วก็ทานคู่กับตัวเครื่องเคียงที่มีความเค็ม
บางก็ถ้ามันจะตัก
<laughs>
ดีเลยครับท่านดีเลย ของดีหล่นมาแล้ว
ของดีของเป็นสิริมงคลกับชีวิตครับเมนูนี้ครับผมอันนี้เป็นตัวเนื้อเค็มครับผมแล้วก็มีไข่ฝอยห่อปลากุเลาเค็มครับผม
ขอกดไลค์หนึ่งครับได้ไหม
<laughs>
ดีเลยดีครับท่านครับ
ขอบคุณครับผม
ไม่มีขายเหรอ
ไม่มีขายครับเป็นเมนูที่หาทานยากมากๆแล้วครับ ใช่ครับขอบคุณเลย
ครับขอบคุณครับ อร่อยมาก
ขอบคุณครับ
แต่ว่ากล้องมันเยอะเลยไม่กล้า
<laughs> ข้าวขวัญครับรับประทานได้นะครับลองชิมได้ครับผม
ขอต้อนรับนะคะกับเชฟเอื้อของเราค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับเชิญครับผม
พี่รุธนะคะเราจะประมาณนี้ละกัน
ครับผมเป็นเมนูที่ติด top 3ที่เป็นจานที่ดีที่สุด
The best เลย
The best ของ The best แน่
นี่ นะคะเห็น
เมนูที่ยากแล้วก็ได้เป็น the best อีกต่างหาก
ยากที่จะ
จริงๆแล้วเมนูนี้ชื่อว่าข้าวขวัญตรงกับชื่อเมนูเขาเลยคือพาขวัญรับขวัญเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเมนูนี้เป็นเมนูของพระองค์เจ้าเยาวภาพงศ์สนิทนะครับทำถวายขึ้นในรัชกาลที่ 5 บอกก่อนนะครับตัวข้าวจะมีความเปรี้ยวหวานแล้วก็เผ็ดนะครับแล้วก็ส่วนเครื่องเคียงต่างๆจะมีความเค็ม มีความมันต่างกัน
ต้องทาน
ต้องทานพร้อมกัน ใช่ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ทุกคนค่ะแล้วเจอกันนะ ไทยแลนด์ตอนนี้ค่ะ
เสร็จแล้วครับวันนี้นะครับแต่พบกันปีหน้านะครับทุกคน <laughs> แต่พรุ่งนี้เดี๋ยวให้เขาจ้างอีกไม่วัน <laughs> วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการทำข้าวขวัญนะครับเมนูวันนี้นะครับเอาเป็นว่าวันนี้ ทำเต็มที่ไหมไม่รู้แต่ทำเต็มที่มากนะครับทุกคนว่ายังไงสามารถจ้างได้นะอีเวนต์ต่อไปนะครับเจ้าต่อไปหรือเห็นเนี่ยจ้างได้นะครับวันนี้ก็เต็มที่นะครับรู้สึกตื่นเต้นมากแต่ว่าทำเต็มที่แล้วก็โอเคแต่อีฝุ่นมันจะมาดูแต่อีฝุ่นก็ยังไม่ถึง
พี่ปุ่นถามว่าอยู่ต่อไหม
อยู่ต่อเหรอเดินนิดนึงหน่อยได้โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากๆนะครับก็เต็มที่แล้วครับไปแล้วครับบ๊ายบายจ้ะ ถ้าทุกคนว่าไงทุกคนกินว่าไงกินยังไปกินไปกิน
อ่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวพี่ปุ่น
ก็กูบอกให้มึงมาตั้งแต่เป็นหลายชั่วโมงแล้ว
น้ำจิ้มมาดิ ร้อยออเดอร์น้ำจิ้มของเพชรหมูกระทะมันต้องร้อยบ้านไงที่ขายดีน้ำจิ้มของเพชรหมูกระทะ
กูไม่ได้ให้มึงมาขายของกูให้มึงมาคุยกับกู